กูก่อนได้ แต่เนี้ยสตาร์ทมันหมื่นแล้ว
ค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้จับไม้ดีๆค้ำทรงตัวไว้ ยกส้นยกส้นติด โอเค ลองดูลากไปก่อน ให้มันชินก่อนยังไม่ต้องอะไร เดินลากเดินลากไป อย่าให้แบะ
หุบขาก่อนยกรางเข้ามาหุบเข้าเออยกรางเข้ามาหากัน เออหุบปลายเท้าเข้า
เปิดเท้าตรง
เออ
ลากไปง่ายๆก่อนเนี่ย
สอบยากสอบเย็นว่าลูกผู้ใดวะนี่
ลาก
ก็มันหลวมมันหลวมมันหลวม
โอ้ทรงตัวทรงตัวเนาะ ค่อยๆไปค่อยๆเดินเอาเดินเอา
สั่งรองเท้าด่วน เดี๋ยว
อันนี้หลวมไหมฮะ
รวม
ผมดูเบอร์เล็กสุดที่ผมมีแล้วตอนเนี้ย
เราต้องสั่งแล้วล่ะที่เหลือฟรีหมดแล้ว
34
คู่เท่าไหร่อ่ะ
2,000 กว่า
เฮ้ยไม่เป็นไร
ให้เดินเอาก่อนเดินมันก่อน
เอาเหล้าพ่อเลยแต่ละเหล้าพ่อที่อยู่ในบ้านไปวางขายให้หมดเขาได้ไหม
เดี๋ยว ท่านผู้จัดการทีมครับ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินลากไปก่อน
นักกีฬารองเท้าหลวมครับ 2,000 กว่าบาทครับท่านผู้จัดการทีม
ค่อยๆ ค่อยๆเดินลากไปก่อน
กูอีกแล้ว
ได้ยังไอ้นุ่ม
กูอีกแล้ว
ได้ยัง เอาไม้เนี่ยสีแดงเนี่ยขึ้นมา
ทรงตัวก่อน
ถือไม้ไว้ก่อน
เออตัวก่อน
เพื่อนหยิบรางไว้เพื่อนนี้
ฝึกไปเรื่อยๆ
เออ
ลากไป
เฮ้ยมีแววเว้ยมีแวว
มีเอาเว้ย
นี่
เฮ้ยอย่างก็ดีเหมือนละลูกคนนั้น
ทำให้สปอนเซอร์เขามีกำลังใจหน่อยดิ
พอได้เว้ยทรงตัวได้เว้ย
มันแต่แรกยังไม่ชินอุปกรณ์ไง
เอา
แรกก็ไงนะอีกหน่อยเล่นขาเดียวเลย เออ
แล้วทรงตัวก่อน
อ่ะหันหน้ายิ้มหน่อย
ช้าจิก ให้มันรู้สึกว่า
ทรงตัวก่อน
ฝึกลากรางก่อนลากรางก่อนเดิน
ถอยมาถอยมาครับท่าน
ไปช้าๆเดินไปช้าๆ
ถอยห่าง
เดินไปช้าๆลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆ
อาจารย์รอลูกศิษย์หน่อยเอาเพลงประกอบการฝึกซ้อมไหมอาจารย์รอ
เก่งมากลูกนั่นแหละ ยกขาลูกยกขา
สลับกัน
ลากไปก่อนลากไปก่อนลากตรงๆไปก่อน ลากไปก่อนฝึกลากไปก่อนฝึกลากตรงๆไปก่อน
จะเปิดหน้าต่างอีกยักบาน
เหมือนก้าวอ่ะคิง
ต้องเปิดหน้าต่างอีกบาน
เหมือนเดินน่ะเดินลากขา เหมือนเดินลากขาไปก่อนครับ
เฮ้ยเฮ้ย นักกีฬามาแล้ว
เออ
พยายามให้
อย่าให้มันห่างมันถ้ามันห่างมันจะล้มลูก
เวลา
ดูเขาแคบๆเองหนูอย่าให้มันห่างสิ
เริ่มแดดปุ๊บเราก็
เขาให้แค่ฝ่ามือไปเดินเดินลากขา
ไม้มันสั้นไป ไม้มันสั้นไปเยอะเลย
เดิน สลับขากันอะลูกสลับแขนสลับขากันอะเหมือนเดินอะ
ไอ้โรลเลอร์สกีเนี่ย
ใช่เขาแบ่งสอง